Can we come closer now? Like cats do meow, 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 meow. Wear your heart out on my sleeve, 'cause to you is where I'll be. Living a dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow, meow, meow. Yeah.
Yo, girl, it's gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, meow, meow, meow. Say you make my heart go boom, boom, pow.
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายไมกินแซ่บอีกแล้ว มื้อนี้ยายไมพามาแซ่บอีกแล้ว โอ๊ย มันบังหน้ายายไม ขนาดหน้ายายไมใหญ่ๆ ต้องเอาออกก่อนค่ะ ยำวุ้นเส้นจ้า ยำวุ้นเส้นจวดจ๊าดตอนเที่ยง ต้องกินอย่างเงี้ย มันค่อยมีแฮง มา <laughs> ดูทุกคน เสียงใดอีกแล้วค่ะ อันนี้หม่องเฮ็ดงานยายไม วิวข้างหลังก็สิประมาณนี้ นี่ เส้นนุ่มๆ จ้ะ กล้องยายไมมันสิมัก เดี๋ยวก็มืดลง ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอ ใส่ฮอทดอก ใส่หมูสับ มื้อนี้ยายไม่บอกให้เฮ็ด ให้เพิ่นเฮ็ดเผ็ดๆ ไปซื้อมา อยากกินเผ็ดๆ จวดๆ เลย ร้อนเลย อันนี้ผักสลัดกับผักกาดขาวแล้วก็โหระพา กินเผ็ดๆ มันค่อยสิส่วง กินให้มันส่วงๆ มันค่อยไม่ง่วงนอน น่ะ เอาอีกแล้ว เป็นบางครั้ง กินเผ็ดๆ มันค่อยส่วง กินข้าวก่อน ข้าวฮ้อนมาก มันเจ้าเรือหน่อยนึง เสียดาย กินก่อน กินกับยำ นี่แม่เป็นคนมักผักกาดสดนะ ผักต้มบ่ค่อยมักกันเลย ลืมคักลืมแน่ ลืมป่นปู ปูมาแล้วลืมป่น มื้อแลงก่อนนะ จ้า ลืมเบิ่ง มัวแต่กิน โทรศัพท์มันตัด <laughs> มันจะแซ่บหลาย เอาดีแต่ตาก่อน ม้วนใส่ให้มันหมด ผัก ผักสลัดนี่มื้อนี้แซ่บ มันบ่ขม ได้ม้วนเข้าม้วนเข้าซะ ผักไปแล้ว คลิปนี้ก็สิแค่นี้แล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายใหม่ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ